สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมาให้ดูกันนะครับ โอ้โห ทำไมเป็นเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย เมื่อวานผมเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปให้นะ น้ำขุ่นมาก โอ้โห เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปแล้วกันเนาะ เป็นการให้ความรู้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงปลานิลที่ได้จากธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับให้ความรู้แนะนำอะไรเงี้ยสำหรับผู้ที่สนใจ จะมาเลี้ยงปลานิลที่ได้จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะติดลอบมาติดแหมาอะไรเงี้ย เผื่อมันไม่ตายจะได้เลี้ยงได้นะครับ ผมเปลี่ยนไปแล้วเนาะทั้งสองวงเลย แต่ว่าวงนู้นเนี่ย น้ำมันขุ่นมากเลย แต่เปลี่ยนไปแล้วนะ ก็หรือว่าเมื่อวานผมให้หัวหารเยอะเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่มีปลาตายนะนะครับ เมื่อวานตายไปสองตัวใช่ไหมอ่า เมื่อวานตายไปสองตัว แล้วก็เมื่อวานซืนตายไปหนึ่งตัวเนาะ วงนี้นี่แหละ เอ้ย วงนี้หรือว่าวงนู้นจำไม่ได้ละนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือสามตัวนะครับ เมื่อวานกับเมื่อวานซืนตายไปสามตัวนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ผมให้น้ำเยอะไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาผักบุ้งมาวางไว้ละนะครับ จะทำการทดลองก่อนว่าผักบุ้งมันอยู่ได้นานสุดเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่นะ วันที่เก้าใช่ไหม อ่า วันนี้วันที่เก้านะครับ ก็เดี๋ยวจะทดลองเอาไว้สักสองอาทิตย์ได้ปะนะครับ ก่อนที่ผมจะไปทดลองว่าผักบุ้งเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับผม ไงก็ต้องฝากกันด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปหนึ่งนะฮะ ก็ถ่ายควบคู่กับคลิป เอ่อ การให้ดูการเปลี่ยนแปลงของปลานี่แหละนะครับ แต่ว่าจะถ่ายวันละสองคลิปเนาะ คลิปหนึ่งก็ให้ดูการเปลี่ยนแปลงของปลาไป แล้วก็อีกคลิปหนึ่งจะเป็นการแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในการเลี้ยงปลานิลที่ได้จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการจับมาหรือว่า หว่านแหมาอะไรเงี้ย ลงอ่ารอบดักปลาไว้แล้วมันเข้ามาติดอะไรเงี้ย เผื่อแบบตัวมันเล็กอยู่ยังกินไม่ได้อะไรเงี้ยอยากจะเลี้ยงไว้ทำยังไงก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป สอนแล้วก็แนะนำเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อของผมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปหนึ่งนะครับโอเคครับ